ช่วงนี้ฟังเสียงเพลงจาก
ตุงน้อยเวอร์
ผู้พิการทางสายตานะครับฝ่ายชายนะครับ ครับขอบคุณมากลูกขอบคุณครับ ช่วยกันนะครับเมตตา นะครับผู้ที่ ด้อยโอกาสแต่มีความสามารถสูงนะครับ ครับผมช่วงนี้นะครับฟังบทเพลงจากน้องๆผู้พิการทางสายตานะครับท่านที่มีจิตเมตตาสงสารนะครับอยากจะร่วมให้รางวัลใจนะครับกับผู้พิการทางสายตาก็ขอเชิญนะครับได้ที่เจ้าหน้าที่ที่ยืนกันอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับให้ การตอบแทน ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ คราวนี้ หลั่งไหล ผมขอฝากไว้ ยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้ ด้วย
ตุงแล้วหนึ่งแดงขอบคุณครับขอบคุณพี่ปูครับขอบคุณมากๆครับ
ความ
ขอให้พี่ปูร่ำรวย
แรงศรัทธาที่มอบให้ กับผู้พิการทางสายตานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอ ลูก ผู้ แฟนเพลง ไม่เคยผิดหวัง หรือดังกว่าใคร ใคร ขอ คุณผู้ฟังเอาน้ำยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมได้มา ขอ เท วาสถิตฟ้า ยิ่งใหญ่คุ้มครองให้เถิดมา ขอจงชื่นใจ ไว้เถิดว่า
ตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง พี่ปูสวัสดีครับฝากระบบตุงด้วยนะครับทุกคน
ขอ ลูก สู้แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือจะทำกว่าใคร ใคร เพราะ ลูกหลานเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมได้ มา ขอ เทวดา ประทินฟ้า ยิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ ชื่นใจ ไว้พระชา ราบทั่วเทวา ไม่ลืมแฟนเพลง ครับผมขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับเราจะจัดแสดงให้นะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข
ทำไมไม่เห็นช่องไลฟ์ไม่รู้ครับ
ขอเสียงปรบมือสักครั้งนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนที่การแสดงของเราจะเริ่มขึ้นนั้น นะครับด้วยความประสงค์ของคุณแม่ จำเนียนเจ้าภาพนะครับ อยากจะให้ นะ พระเอกสายัน ลูกอ่างทองหรือว่าน้องก้องนะครับร้องเพลง นะครับให้กับคุณแม่จำเนียนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะโหมลงแล้วก็แสดงกันเลยนะครับก็จะให้พี่น้องได้ฟัง นะครับ เสียงเพลงตามคำขอของทางคณะเจ้าภาพให้พระเอกสายันลูกอ่างทองน้องก้องสายัน เสนอให้ฟังนะครับบทเพลงสาริกาไลหลังครับ
ค่ำคืนนี้ ขอ ไปห้องสักคืน
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ ขอมอนิเตอร์ด้านหลังเวทีด้วยครับ
ขอบคุณครับ ไปก่อนเถิด ขอบคุณครับ
เช็ค2 3
โอ้สา ริกา เวลานี้นะ ไม่ได้นอนเคียงขอ เธอ ก็จะจร ขอบคุณครับพี่จุดแจงเจอกันครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ ต้อง บอยบินด้วยใจ ขอบคุณหนึ่งใบแดงครับทุกคนช่วยกันส่งด้วยนะ
ขอบคุณแม่บุญเรือนนะครับขอบคุณครับขอบคุณรางวัลใจจากคุณพี่ทุกคนนะครับขอบคุณครับ
นี่คือตามคำขอของทางคณะเจ้าภาพนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพระเอกโคราช นะ หลานชายศรรักเพชรวิเชียรอีกท่านหนึ่งฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับ
ฝากระบบติ่งด้วยนะครับทุกคน
ได้ครับขอบคุณแม่คุณเรือนครับจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราชมลิเกกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปหากันเรื่อยๆเป็นกำลังใจคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับ
มีที่นี่ขนตาปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่ดัด ก็จะจอง จำลา
ที่ทอน ใจหมอ เถิด พระ หาก ฉัน จงจะ เมตตา ให้มา ริกา
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ
ขอบคุณครับ ย้อนชมลิเกไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ
งานข้างยังคงขึ้นสาม คราบ กราบพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์
ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับทุกคน
พระรัตนตรัยแก้ว แพรวดำรง